สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมไทยๆกันค่ะนั่นก็คือเมนูข้าวเหนียวมูนหน้ากุ้งนะคะ แต่ที่เราจะสาธิตในวันนี้นะคะ เราจะทำเฉพาะส่วนของหน้ากุ้งเท่านั้นนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวมูนเนี่ยคุณผู้ชมก็ไปดูได้ที่เว็บไซต์นะคะ www.foodtravel.tv นะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมแล้วกันนะคะ ว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีเกลือ น้ำตาลทราย น้ำมันพืช กุ้งนะคะ แกะเปลือกนะคะ ดึงหางออกให้เรียบร้อย รวมถึงดึงเส้นดำออกด้วยนะคะ มะพร้าวขูดค่ะ วันนี้เราจะใช้เฉพาะมะพร้าวขูดขาวแบบนี้นะคะ ไม่เอาแบบที่ติดก้นกะลามานะคะ แบบนั้นจะเหมาะสำหรับการคั้นมากกว่านะคะ รวมถึงสีผสมอาหารสีส้มค่ะ รากผักชี ใบมะกรูด หั่นฝอยๆแบบนี้นะคะ รวมถึงกระเทียมค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ จากนั้นนะคะคุณผู้ชมจะต้องเตรียมครกกับสากแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะมาโขลกพริกไทยค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ รวมถึงรากผักชีค่ะ คุณผู้ชมจะต้องโขลกส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะ ให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปผัดเป็นตัวของไส้นะคะ หลังจากคุณผู้ชมนะคะ โขลกส่วนผสมทั้งหมดนี้ละเอียดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักไว้แล้วก็ไปสับกุ้งกันนะคะ หลังจากที่เราโขลกกระเทียมรากผักชีและพริกไทยเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเริ่มในขั้นตอนของการสับกุ้งนะคะ เราจะต้องสับกุ้งให้ละเอียดนะคะ สำหรับหน้ากุ้งนะคะ เหมาะที่จะสับมากกว่าที่จะนำไปปั่นนะคะ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมนำไปปั่นเนี่ย เนื้อกุ้งก็จะละเอียดจนเกินไปนะคะ เราต้องการที่จะยังเห็นเนื้อกุ้งเป็นชิ้นๆอยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็วิธีการสับดีที่สุดนะคะ จากนั้นนะคะค่อยๆใส่มะพร้าวผสมลงไปนะคะ แล้วก็สับนะคะ ต้องให้เนื้อกุ้งนะคะ ผสมรวมกับมะพร้าวนะคะ ให้เข้ากันแล้วเราถึงจะนำไปผัดนะคะ คุณผู้ชมจะต้องทำแบบนี้นะคะ จนมะพร้าวหมดนะคะ แล้วเราก็จะนำกุ้งและมะพร้าวที่เราคลุกไว้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะนำไปผัดในขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนในการทำนะคะ เริ่มจากใส่น้ำมันพืชค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ รากผักชีที่เรา ตำไว้แล้วแบบนี้นะคะ ผัดให้หอมนะคะ พอรากผักชีที่เราตำไว้แล้วเนี่ยเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ เราก็จะใส่มะพร้าวนะคะ แล้วก็กุ้งที่เราสับรวมกันไว้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เริ่มจะมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ทีนี้ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ สำหรับหน้าที่จะมาทำทานกับข้าวเหนียวมูนนะคะ นอกจากหน้ากุ้งแล้วยังมีหน้าปลาด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็ไปเปิดดูได้ที่เว็บไซต์เช่นเดียวกันนะคะ foodtravel.tv นะคะ ก็มีสูตรหน้าอย่างอื่นๆนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ลองทำดูนะคะ รวมถึงเมนูอื่นๆก็มีเช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะผัดแบบนี้นะคะ ให้กุ้งสุกนะคะ ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีส้มนะคะ คุณผู้ชมจะต้องผัดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมผัดไม่ทั่วกันเนี่ยอาจจะมีบางที่ของกระทะเนี่ยที่ มะพร้าวเริ่มจะไหม้นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้อง ผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุกนะคะ ไม่สามารถทิ้งไว้ในกระทะได้เลยนะคะ ต้องผัดไปเรื่อยๆแบบนี้ พอกุ้งเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงนะคะ สังเกตดูได้นะคะ เริ่มจะมีสีส้มๆในกระทะแล้วนะคะ แสดงว่ากุ้งเนี่ยเริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่สีผสมอาหารสีส้มลงไปนะคะ ใช้ตะหลิวนะคะ ยีสีให้ คลุกกระจายทั่วกันดีนะคะ พอคุณผู้ชมนะคะ ผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ 10 นาทีเนี่ย สีที่ได้ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะปรุงนะคะด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอช้อน เราก็จะเริ่มปรุงนะคะด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ ทีนี้ก็ผัดจนน้ำตาลและเกลือละลายนะคะ จริงๆแล้ววิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะ จะต้องเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมนะคะ เช่นมะพร้าวขูดขาวแบบนี้นะคะ จะหาซื้อได้ที่ตลาดสดเท่านั้นนะคะ ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตก็จะไม่มีนะคะ อาจจะต้องเสียเวลาตื่นตอนเช้าเพื่อที่จะไปเตรียมวัตถุดิบนะคะ แต่ว่า อาหารที่คุณผู้ชมทำหรือขนมที่ทำออกมาเนี่ยรับประกันว่าต้องอร่อยแน่นอนค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบนะคะก็จะได้สดๆเลยนะคะ ผัดสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะเริ่มดูว่าเม็ดน้ำตาลและเกลือเนี่ยเริ่มละลายแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดที่เราซอยเป็นฝอยๆแบบนี้ไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดอีกสักหน่อยนึงนะคะ ประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้ากุ้ง เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟกับข้าวเหนียวมูนกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะหน้ากุ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟพร้อมกับข้าวเหนียวมูนนะคะ เราก็จะตักหน้านะคะ ไว้ด้านบนนะคะ ใส่ด้านข้างนิดนึง จากนั้นนะคะเราก็จะโรยด้วยน้ำกะทินะคะ แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้าวเหนียวมูนหน้ากุ้งนะคะ อย่าลืมลองทำดูนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ